สวัสดีครับ ดอกอัญชันนะครับ อันนี้คือต้นอัญชันครับ เป็นไม้ ล้มลุก ตระกูลถั่วครับ เวลากินจะกินแล้วเหมือนถั่วนะครับ เหมือนเรากินถั่วนะครับ มันกินแล้วมันอย่างนั้นเลยครับ ผมก็จะเด็ดมานะครับ แล้วก็จะทำการกินให้ดู ส่วนสรรพคุณ รักษาโรคอะไรได้บ้าง ก็จะอยู่ตอนท้ายวีดีโอนี้นะครับ นี่คือดอกอัญชันครับ ล้างน้ำนะครับ ล้างน้ำเสร็จก็กินได้เลยครับ ไม่ต้องไปทำอะไรให้ยุ่งยากนะครับ เวลากินก็จะมัน เหมือนเรากินถั่วยังไงอย่างนั้นเลยครับ มันจะมีรสหวานนิดๆด้วยนะครับ กินแล้วอร่อยมากครับ ดอกสวยงามมากนะครับ ใช้ทำเป็นสีผสมอาหารก็ได้นะครับ สรรพคุณ รักษาโรคได้มากมายเช่นเดียวกันครับ กินง่ายอร่อย สำหรับ ดอกอัญชันนะครับ ล้างน้ำให้สะอาดก็กินได้เลยครับ เด็ดมาอย่างนี้แล้วก็กินอย่างนี้เลยครับ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมากินดอกอัญชันนะครับ หลังจากเด็ดมาแล้วนะครับ เราก็ทำการล้าง ให้สะอาดด้วยน้ำ สะอาดนะครับ หรือน้ำประปาที่สะอาดแล้ว เราก็ทำการไปล้างน้ำแล้วก็มากินนะครับ อันนี้ดอกอัญชัน นี่ดอกอัญชันนะครับ ผมก็จะกินดอกอัญชันให้ดูนะครับ ก็มันเป็นพืชแบบอันนี้กินแล้วรสชาติเหมือนกินถั่ว เหมือนกินถั่วเลยครับ มันเหมือนถั่ว การกินนั้นสำคัญที่สุดคือต้องไม่ยุ่งยากแล้วก็กินง่ายที่สุดถ้ามัวแต่ไปยุ่งยาก ท่านจะกินได้ไม่กี่ครั้งแล้วท่านก็จะเลิกกิน ท่านเด็ดออกมาจากต้นล้างน้ำสะอาดนิดนึงแล้วก็กินเข้าปากนี้ มันเหมือนถั่วเลย น้องๆโกแก่เลยครับเวลากินตัวนี้นะครับมันจะมันเหมือนกินโกแก่แต่ เป็นน้องๆ ส่วนสรรพคุณรักษาโรคอะไรได้บ้าง เดี๋ยวตอนท้ายวิดีโอผมจะบอกสรรพคุณมันครับแต่ตอนนี้กินก่อน ออกหวานนิดๆอร่อยมากครับ ทั้งอร่อยและมีประโยชน์นะครับ ส่วนสรรพคุณนั้น ที่ใต้วิดีโอที่ท่านกำลังชมอยู่ คลิกลิงก์เข้าไปครับ
จากนั้นคลิกรักษาตัวครับ จากนั้นคลิกรักษาตัวอีกครั้ง จากนั้นเลื่อนลงมาครับ ตรงนี้นะครับ ดอกอัญชันตอน1กินแบบง่ายๆอร่อยและประโยชน์รักษาโรค คลิกเข้าไปครับ ที่จุดนี้ก็จะมีวิดีโอให้ท่านชม แล้วก็ข้อมูลให้ท่านอ่าน คำเตือนการกินสมุนไพรตัวใดตัวหนึ่ง ติดต่อกันเป็นเวลานานควรมีการตรวจร่างกายประจำปี เช่นตับไตและผลเลือด เพื่อติดตามผลด้วยครับ เพื่อความปลอดภัย การกินจะต้องกินในปริมาณที่เหมาะของแต่ละบุคคล ส่วนตัวผมน้ำหนัก 54 กิโลกรัม กินวันละประมาณ 3 ดอกครับ ช่วงเวลาที่กินแล้วได้ผลดีที่สุด ดูดซึมเข้าร่างกายได้ดีที่สุดก็คือตอนท้องว่าง ตอนตื่นเช้านั่นเองครับ การกินสมุนไพรนั้นเพื่อรักษาโรค ดังนั้นไม่ควรใส่ปุ๋ยหรือสารเร่ง หรือสารพิษใดๆ โดยเด็ดขาด เพราะแทนที่จะรักษาโรคก็จะกลายเป็นการกินสารเร่งหรือสารพิษแทน ซึ่งนั่นก็จะทำให้เรากลายเป็นมะเร็ง แทนที่จะกินเพื่อป้องกันมะเร็ง ก็กลับกลายเป็นว่าเรา ทำให้ตัวเราเป็นมะเร็งไปด้วยพวกสารพิษเหล่านั้น แล้วเราจะทำอย่างไรง่ายมากครับ คือต้องทำการปลูกเอง ส่วนปุ๋ยให้ใช้ปัสสาวะของเราเองใส่ เท่านี้ก็จะปลอดภัยและไร้ศัตรูพืช เนื่องจากปัสสาวะมันจะมีกลิ่น ซึ่งแมลงมันไม่ชอบครับ และรักษาโรคได้อย่างแท้จริงนะครับ ถ้าเราใช้ปุ๋ยจากปัสสาวะของเราเองจะมั่นใจได้ว่าปลอดภัย 100% และรักษาโรคได้อย่างแน่นอนครับ ดอกอัญชันอยู่ในพืชตระกูลถั่ว เวลากินเหมือนกินถั่วโกแก่ อร่อยหอมมันเลยทีเดียว เป็นไม้เลื้อยล้มลุก ประโยชน์ของการกินดอกอัญชัน 1 ใช้เป็นสีผสมอาหาร 2. ใช้ทำเครื่องสำอาง 3. แก้ตาเจ็บ ตาฟาง โดยการหยอดตาแก้ปวดฟัน หรือนำมาผสมทำเป็นยาสีฟัน โดยการนำใบและรากมาฝนเอาน้ำมาใช้ หรือคั้นน้ำจากดอกมาใช้ 4. เป็นยาระบายท้อง โดยการกินดอกประมาณ 10 ดอก หรือจะกินเมล็ดก็ได้ ก็สามารถทำเป็นยาระบายท้องได้ทั้งดอกและเมล็ดครับ แต่กินดอกก็จะสะดวกดี 5. ขับปัสสาวะ ขับพยาธิ แก้ปัสสาวะพิการ กินดอกหรือต้มน้ำจากรากก็ได้ 6. แก้ฟกบวม แก้แมลงพิษสัตว์กัดต่อย ใช้ต้านการอักเสบ หรือใช้เป็นยาสระผมแก้ผมร่วงได้นะครับ โดยการเอาดอกมาตำแล้วพอกหรือคั้นน้ำมาทา 7. บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย โดยใช้รากและเมล็ดและใบมาปรุงเป็นยา หรือจะกินดอกก็ได้ 8. บำรุงโลหิต โดยใช้น้ำต้มจากรากหรือกินดอกก็ได้ 9. ช่วยลดน้ำตาลในเลือดสำหรับผู้เป็นเบาหวาน โดยใช้รากหรือใบหรือดอก 10. แก้โรคเหน็บชา กินดอก 11. ต้านอนุมูลอิสระและเสริมสร้างภูมิต้านทาน 12. ช่วยลดริ้วรอยบนใบหน้า ชะลอความแก่ 13. ป้องกันมะเร็ง เนื่องจากมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ 14. ล้างสารพิษออกจากร่างกาย 15. บำรุงสายตาป้องกันต้อกระจกต้อหินตาเสื่อมจากโรคเบาหวาน 16. ป้องกันเส้นเลือดอุดตัน เส้นเลือดสมองตีบและหลอดเลือดหัวใจอุดตัน ช่วยให้เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นเพราะมีสารต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด หรือมีสารละลายลิ่มเลือดนั่นเอง คำเตือน ดอกอัญชันมีสารซึ่งมีฤทธิ์ต้านการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือด หมายถึงเลือดจะออกได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม หรือเป็นการป้องกันเส้นเลือดหัวใจอุดตัน เส้นเลือดสมองอุดตัน และเส้นเลือดที่ขาอุดตันนั่นเอง และบางคนอาจแพ้อัญชันได้ และห้ามคนที่เป็นโรคโลหิตจางรับประทาน การรักษานี้เป็นการบอกเล่าต่อๆกันมา ถ้าผมรักษาแล้วหายจากโรคอะไร ผมก็จะออกมายืนยันบอกหรือเผยแพร่เป็นโรคไปนะครับสำหรับตอนนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ